สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Scud Launcher นะครับ เป็นอเมริกาสีเหลืองนะฮะที่ฝั่งขวาบนนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณโอบิโตะเช่นเดิมนะครับ แต่วันนี้เป็นอิรักสีน้ำเงินนะที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ซึ่งคราวนี้เล่นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Divide Freezes Over นะฮะ เวอร์ชันหนึ่งหนึ่ง นะครับ เวอร์ชัน Pre Pre Capture ด้วยนะฮะ อืม ซึ่งจะทำให้คุณเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันสองบ่อในช่วงต้นเกมนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ สีน้ำเงิน อ่า ไม่ซ่อมบ่อน้ำมันนะฮะ โอเค ซ่อมแล้วครับ อ่า กดซ่อมทั้งสองที่เลยนะฮะ โอเค วิธีการเล่น map นี้นะฮะ ง่ายๆนะครับ สร้างโรงเก็บแร่ข้างๆพลอย แล้วก็ต้องดึง อ่า รถเก็บแร่มาเก็บเพชรเก็บพลอยตรงนี้ด้วยนะฮะ ไม่ควรส่งไปเก็บทองก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะ คุณโอบิโตะนี่ช้าไปนิดนึงนะฮะ นี่ส่วนคุณอะไรนะ สกัดลอนเชอร์นะครับ ฝั่งสีเหลืองนี่ก็เก็บพลอยอยู่อย่างสบายใจนะฮะ อ่า มาเลยครับ โรงรถนะฮะ War Factory ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไง สีน้ำเงินไปสร้างโรงรถนะจุดนี้นะครับ อ่า แมปนี้มันก็จะมีลูกเล่นเยอะหน่อยนะ คุณสามารถที่จะมา proxy ฐานของคุณตรงนี้ก็ได้นะฮะ อืม ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองอย่างที่เห็นนะครับ วาง Pill Box ป้องกัน Engineer ไว้เลยนะเนี่ย แต่สี สีน้ำเงินไม่มีนะฮะ ไม่ได้วางป้อมไว้ อ่า สีน้ำเงินนะ สร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะ ไรโน่ออกมาแล้วสองคันนะครับ แล้วสีเหลืองเขาจะเล่นอะไรเอ่ย อ่า ไม่ได้เล่น ไอ เอฟ วี นะ ไม่ได้เล่นเหมือนตาก่อนหน้านี้นะ อืม แต่ว่าสร้าง จี ไอ ออกมาอยู่ <coughs> จังหวะนี้แพ้นะฮะ ฝั่งสีเหลืองนี่ ไม่มีอะไรกันบ้านเนี่ย โอ้ โอ้ เขามีตรงนี้อยู่นะ โอ้ ผมเพิ่งเห็นนะ ขออภัย ฝั่งสีเหลืองส่ง ไอ เอฟ วี มายิงบ่อน้ำมัน แล้วยังไง สีน้ำเงินไม่ซ่อมด้วยฮะ สีน้ำเงินไม่สนใจนะครับ ไหลเข้ามาเลยครับ โอ้ ฝั่งสีเหลืองต้องออก Guardian จี ไอ ออกมากันนะฮะ ตรงนี้ยังไง เราดึง Grizzly หนี ไรโน่ได้จังหวะเข้ายิง อ่า โรงรถนะครับ ยังไงครับ บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย บ่อน้ำมัน ระเบิดตุ้มโรงเก็บแร่แตกด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ฝั่งสีน้ำเงินบอกว่าสร้างใหม่ได้นะฮะ ตรงนี้ยังไง โอ้ สีเหลืองสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้ด้วยนะ เอาแล้วกองทัพสีน้ำเงิน อ๋อ อยู่นี่นะ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ แล้วคุณมาสร้างโรงถลุงแร่ไว้นะ จุดนี้มันค่อนข้างอันตรายนะ จริงๆควรสร้างไว้แถวนี้นะ เพราะว่ากองทัพศัตรูอยู่ด้านบนนี้นะ แล้วยังไง ฝั่งสีน้ำเงิน โอเค เข้าฐาน เข้าฐานหลักไม่ได้นะครับ มาเข้าฐานนี้แทนฮะ ยิง ยิงอะไรครับ ยิง อ่า โรงไฟฟ้านะครับ อ้าว แล้วเขาสร้างโรงรถเรียบร้อยครับ ไฟดับนะฮะ ฝั่งสีเหลือง แล้วตรงนี้แหละครับ ยังไง อ้าว โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่า สีน้ำเงินสร้างโรงรถเพิ่มนะครับ ในบ้านหลักนะฮะ ในฐานหลักนะครับ เบสหลัก ตรงนี้ อ่า ต้องออก Flak Track มาแก้ทาง อ่า Rocketeer นะฮะ Rocketeer เนี่ย damage มันมันน้อยนะ ถ้ายิงกับ อ่า ถ้ายิงใส่ Rhino นะ แต่ว่ามันก็เป็นการช่วยทำ damage ให้กับ unit อื่นๆไปด้วยนะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า Guardian จี ไอ นี่คือตั้งป้อมปุ๊บสลับอาวุธเป็นจรวดต่อต้านรถถังนะครับ แล้วก็บึ้มฮะ Guardian จี ไอ แตกไปแล้ว ตรงนี้สร้างหอปริซึมขึ้นมานะครับ อือหือ ยังไงครับ แตกไม่แตกนะครับ รอดนะฮะ ออกได้ทันอยู่นะ โอ้โห ฝั่งสีเหลืองเงินคือสีเหลืองนี่เงินเงินเยอะมากนะ ผมว่าเงินเยอะเกินไปเลยด้วยซ้ำนะ ไม่รู้นะฮะว่าเขาสร้างอะไรอยู่ แต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นรถถังนี่แหละ อ่า อะไรนะ โอเค อ๋อ คุณแบนคุณแบนดิตนะฮะบอกว่าสีน้ำเงินมีโอกาสที่จะฆ่า เอ็ม ซี วี ของสีเหลืองเนี่ยได้หลายรอบเลยนะ แต่เขาก็ไม่ทำนะ นั่นสิทำไมครับทำไมคุณโอบิโตะเขาถึงไม่ทำฮะ ยังไงครับ โอเค ไม่เข้านะฮะ ย้ายมาฝั่งนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมาเล่นตรงนี้หรือเปล่านะ ฝั่งสีน้ำเงิน ตรงนี้สีน้ำเงินสร้าง Iron Curtain แล้วนะครับ ม่านเหล็กมาแล้วนะฮะ โอเค Battle Lab โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตามสูตรนะครับ ตามหลักพิชัยสงคราม แต่ว่าฝั่งสีเหลืองนี่มัน อันนี้เป็นเกมภาคยูรินะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆฝั่งสีเหลืองนี้จำอาจ ไม่ใช่อาจสิ ผมว่าจำเป็นต้องสร้าง Mirage ด้วยนะ เพราะว่าลำพังแล้วนี่ Grizzly มันจะออกมาช้านะ Grizzly มันจะสู้กับ Rhino ไม่ค่อย อ่า ไม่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  work เท่าไหร่นะ แล้วตอนนี้เอาแล้วสีเหลืองไม่สนใจนะครับ ส่งรถถังวิ่งเข้าบ้านสีน้ำเงินเลย นะครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห เอามายิงยิงอะไรครับ ยิงม่านเหล็กเลยนะฮะ Iron Curtain กดซ่อมด้วยนะครับ โอ้โห เป็นผมผมขายทิ้งแล้วนะฮะ ยังไงก็แตกนะฮะ ไม่คุ้มนะครับ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีเหลืองนี่ส่งรถถังเข้ามาทีเดียวนี่คุ้มค่ามากเลยนะ ระเบิดเอ่อ ไอ ซี ทิ้งได้เนี่ย นี่ก็ส่งสุดทุย แล้วก็ส่ง จี ไอ ลงมาตายด้วยนะ โอเค โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ Industrial Plant นะฮะ ลด อ่า ราคาของสิ่งก่อสร้าง เอ้ย ไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง อ่า ยานเกราะนะฮะ แล้วก็ทำให้สร้างไวขึ้นด้วยละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ส่วนตรงนี้ อ่า Battle Lab ของฝั่งสีเหลืองนะครับ กว่าจะมาได้นะฮะ แล้วตรงนี้ โอ้โห เงินร่อยหรอแล้วนะ จริงๆ สีน้ำเงินผมว่าเขาเข้าบุกเลยก็ได้นะ คือ หาจังหวะตะลุมบอลกับ Grizzly แล้วก็ทำลายหอปริซึมแล้วก็ไล่เก็บฐานอะไรเงี้ยเนี่ย แล้วฝั่งสีเหลืองเข้าออก Mirage มาแล้วเนี่ย อย่างนี้นะครับ โอ้โห แล้ว Grizzly ได้สามบั้งด้วยนะฮะ สามบั้งเอาบึ้มไปแล้วนะ นั่นแหละครับ จังหวะตะลุมบอลเรียบร้อยครับ จังหวะนี้สีน้ำเงินต้องบุกแล้วครับ ต้องบุกเลยฮะ ไม่บุกนะครับ เอาแล้วตรงนี้ยังไงครับ Rocketeer ยิงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แตกแล้วครับ ไฟดับนะฮะ อือหือ Battle Lab ต่อไป ไอ ซี นะครับ โอ้โห ฝั่งสีเหลืองนะทุยฝั่งสีเหลืองนี่ก็ใช้ย่อยนะฮะ อือหือ ตรงนี้ยิงอะไรครับเนี่ย โรงไฟฟ้า บึ้มไปแล้วนะฮะโรงรถยังไงครับ โอเค Flak Track ต้องมาเคลียร์นะและในนี้ยังไม่เข้านะครับฝั่งสีน้ำเงินสีน้ำเงินต้องโฟกัสที่ฐานตัวเองก่อนนะจังหวะนี้ อือหือ จี ไอ ตั้งป้อมแล้วยังไงครับโดนเหยียบโดนยิงจบนะฮะเรียบร้อย อือหือ ฝั่งสีเหลือง ยังไงครับมี ไอ เอฟ วี คันนี้ยังไม่ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะฮะมีหมาที่วิ่งมา scout ตรงนี้แล้วก็ Rocketeer ยิงโรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะ กองทัพรถถังของสีน้ำเงินแหละจะเข้านะฮะจังหวะนี้เจอ Mirage นะฮะโอ้ฝั่งสีน้ำเงินเข้าช้าไปหน่อยนะฮะแล้วเนี่ยเขาปั๊ม Mirage ออกมาฝูงหนึ่ง ค่อนข้างใหญ่นะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ Rocketeer ยังอยู่ไหมยังอยู่นะ เพราะว่าจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะต้องมาต้องมากันเฮ้ยต้องกลับมากันบ้านก่อนนะฮะ <coughs> ต้องใส่ Rocketeer ให้หมดก่อนนะ อือหือฝั่งสีน้ำเงินโอ้โห คุณแบนดิตนะครับบอกว่าฝั่งสีน้ำเงินนี้ ตัวเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้นี่คงต้องกดออกเกมแล้วฮะ ผมก็ว่างั้นแหละ สีน้ำเงินไม่บุกนะฮะตั้งแต่ช่วงต้นเกมอย่างที่บอกนะ เหมือนกับที่คุณแบนดิตเขาบอกก่อนหน้านี้นะครับแทนที่จะรีบฆ่า เอ็ม ซี วี เนี่ยฆ่าฐานใหญ่ทิ้งเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะฮะ ไม่ทำลายนะครับจนฝั่งสีเหลืองฟาร์มได้ขนาดนี้นะฮะมี Prism มาแล้วนะครับ Mirage ล้วนๆเลยนะฮะมี Chronosphere ด้วยนะครับสร้างอยู่ไหนอ๋อบนนี้นะฮะ ได้ไงครับ โอ้โห Desolator กว่าจะสร้างออกมาได้นะฮะแล้ว Desolator มาเจอ Rocketeer ตายนะครับเรียบร้อยความรู้สึกช้าไปหน่อยนะฮะฝั่งสีน้ำเงิน ร่วงไหมยังไม่ร่วงนะครับรถกระแร่เบิ่มไปแล้วนะครับโดย Mirage snipe ไปนะฮะ มาเลยครับตรงนี้ยังไงครับอือ Desolator bomb ปั๊ม อืมมี delay นะฮะ ช่วงนี้เน็ตหน่วงนะฮะ ตรงนี้ยังไงรถเก็บแร่แตกไหมไม่แตกนะครับผมโอ้โหแต่ Mirage แตกหมดเลยนะ Mirage รถถังภาพลวงตานะโอ้โห Ore Purifier ถ้าหากว่าฝั่งพันธมิตรสร้าง Ore Purifier ได้เนี่ยแสดงว่าเกม เป็นเกมที่ยาวนานและยืดเยื้อนะฮะ ถึงขนาดปล่อยให้ฝั่งพันธมิตรเนี่ยสามารถฟาร์มได้นะฮะ เพราะว่านานๆที เราจะได้เห็นนะฮะ Ore Purifier เนี่ยไม่ได้เห็นบ่อยนะฮะ ได้ไหมครับพลร่ม ตรงไหนเอ่ยโอ้โหตรงนี้เลยนะฮะ โอเค ไหนยังไงครับ Desolator ต้องวิ่งไปเคลียร์นะฮะจังหวะนี้ โอ้โหตานี้ยาวนานมาก ฝั่งสีน้ำเงินนี่เล่นเหมือนโยนเกมเลยนะ แต่ว่าชื่อโอบิโตะนี่รู้สึกว่าจะเป็นผู้เล่นฝีมือดีอยู่นะ แต่ทำไมเล่นแปลกๆแบบนี้ครับส่ง Desolator มาตายนะโอเคอย่างน้อยก็จัดการ จี ไอ ได้หมดนะ แต่ Rocketeer ก็เข้าไม่ได้นะครับเข้าไปโดน Flak นะฮะ ตรงนี้ Prism เรียบร้อยครับ warp ไปไหนครับมาตรงนี้เลยนะยิง ไอ ซี เรียบร้อยครับยิงฐานใหญ่ครับอย่างนั้นแหละฮะ เรียบร้อยครับผม Battle Lab ไม่แตกนะครับผมโอ้ย ยังพอได้อยู่นะ สรุปคือฐานใหญ่แตกนะฮะ ไอ ซี แตกนะครับ เรียบร้อยฝั่งสีเหลืองบอก จี จี นะฮะ จะกดยอมแพ้หรือเปล่าครับ ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินต้องบุกแล้วครับ กองทัพที่มีก็ทั้งหมดก็เท่านี้นะฮะ แล้วเงิน โอ้โห เงินเป็นหมื่นเลยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยผมคิดว่าฝั่งสีน้ำเงินโยนเกมแล้วนะ ถ้าเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> เงินเยอะขนาดนี้แล้วมีกองทัพอยู่แค่นี้นี่มันแปลกๆนะครับ โอ้โห Battle Lab แตก เรียบร้อยครับ ถ้าลง ถ้าลงรถแตกด้วยนี่ผมว่าสีน้ำเงินนี่คือจบเกมนะฮะ เอาจริง แล้วยังไง Mirage อื้อหือ เป็นฝูงนะฮะ จังหวะนี้ ยังไงครับ มีการ อ่า มีการพับ เอ็ม ซี วี ด้วยนะครับ จะไปกลางตรงไหนเอ่ย อ่า มากลางตรงนี้นี่เองนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ ฝั่งสีเหลืองสร้าง Weather Storm ยังไงครับ นี่ไงเครื่องควบคุมสภาพอากาศนะฮะ Weather Controller อื้อหือ Rocketeer โดนสอยรัวๆเลยนะ ยังไงตรงนี้ โอ้โห Desolator ผุดออกมาจาก เอ่อ Flak Track นะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งไหนจะชนะครับ นี่น่าสนใจนะ อื้อหือ มีการส่ง Harrier มาทิ้งระเบิดใส่นะครับ เรียบร้อยครับ อ๋อ Prism อื้อหือ แตก โอ้โห โอ้โห แล้ว Mirage เดี๋ยวเดี๋ยวสีเหลืองคุณคิดอะไรอยู่นี่ คุณส่ง Mirage เข้าไปในเขตรังสีนี่มันชิบหายหมดนะครับ ยังไงครับ โอ้โห ฝั่งสีม่วงนี่บอกว่า disaster นะครับ แปลว่าหายนะเลยนะฮะ จังหวะนี้ เกมพลิกนะฮะ ดูทรงแล้ว โอ้โห ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าฝั่งสีน้ำเงินจะกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ยังนะครับ แล้วฝั่งสีเหลืองวาร์ปลงน้ำเรียบร้อยครับ เหลืออะไรครับ Rhino หนึ่งคัน เอา Desolator อีกสองตัว เออ แต่ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะพลิกกลับมาอีกก็ได้นะ พลิกไปพลิกมานะฮะ เกมนี้ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด นาทีแล้วนะฮะ เรดอเลิร์ตสอง อ่า สิบเอ็ด นาทีนี่ถือว่าเกม เกมยาวนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห กองทัพสีน้ำเงินหายหมดนะฮะ อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ส่วนตรงนี้มี Desolator วิ่งมาอีกสี่ตัวนะครับผม สีเหลืองก็บอก จี จี อีกแล้ว <laughs> เออ เอาโอเบโตบอก not good map เอ้า ยังไงครับ <laughs> อันนี้มันแมปแข่งขันนะฮะ เอาจริงๆ โอ้โห มีการคุยกันเล็กน้อยนะสำหรับผู้เล่น แล้วเขาก็ยังไม่ออกสักทีนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ ฝั่งสีเหลืองก็ต้องบุกแล้วนะฮะ ฝั่งสีเหลืองคงต้องปิดเกมแล้วครับ ฝั่งสีน้ำเงินเขาโยนมาขนาดนี้แล้ว โยนเกมขนาดนี้แล้ว ยังไง เลยไงครับ ฝั่งสีเหลืองลงมา โอเค ปั๊มเลยฮะ อือหือ Mirage เข้ายากแล้วนะจังหวะนี้ Blue is bad play เอ้ย Blue is bad player อื้อหือ เอ้า บอลน้ำมันแตกไปตอนไหนเนี่ย ไม่เห็นฮะ คุณแบนดิตนี่ถึงกับเอ่ยปากบอกเลยนะฮะว่า สีน้ำเงินเป็นผู้เล่นที่แย่อะไรประมาณนั้นนะเสกฟ้าผ่าเรียบร้อยครับบึ้มนะฮะ อือหือ โอบิโตะ จี จี นะครับในที่สุดนะ โอเคครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณสกัดลอนเชอร์ฝั่งสีเหลืองนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับออกขอบคุณครับเว้ย